พระพุทธรูปในแต่ละสมัยที่พบเจอในประเทศไทย มีแบบไหนกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ 1. สมัยทวารวดี ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 เช่น พระพุทธรูปศิลาขาว ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร 2. สมัยศรีวิชัย ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 18 เช่น พระพุทธรูปนาคปรก ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร 3. ศิลปะเขมรที่พบในไทย สร้างขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 18 เช่น พระพุทธรูปปางสมาธินาคปรก 4. สมัยสุโขทัย ในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 18 ถึง 20 เช่น พระพุทธชินราช ณ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดพิษณุโลก 5. สมัยล้านนา ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 23 เช่น พระพุทธสิหิงค์ ณ วัดพระสิงห์ จังหวัดเชียงใหม่ 6. แบบอู่ทอง ช่วงพุทธศตวรรษที่ 17 ถึง 19 เช่น พระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะแบบอู่ทอง 7. สมัยอยุธยา ในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 19 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 24 เช่น พระพุทธนิมิตร ณ วัดหน้าพระเมรุ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 8. สมัยรัตนโกสินทร์ ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 24 ถึงปัจจุบัน เช่น พระพุทธตรีโลกเชษฐ์ ณ วัดสุทัศน์ กรุงเทพมหานคร ใครเคยไปกราบสักการะพระพุทธรูปองค์ไหนกันแล้วบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ